รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
และตอนนี้นะฮะเชียงรายฮะขึ้นนำเป็น9-6 คะแนน
อีกเพียงแต้มเดียว
ขอคว้า1 ล้านบาทพลิกบ้านเชียงรายเจ้า
ทีมเชียงรายจะเข้ารอบ
เพชรบุรีจะมาคว้าเงินล้านครับ
หรือเพชรบุรีจะพลิกสถานการณ์ ทีมใดจะเป็นทีมที่ 14 เพื่อเข้าสู่รอบต่อไป อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเป่ายิงฉุบแห่งชาติ ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติเรายังอยู่กับการแข่งขันระหว่างทีมเชียงรายและเพชรบุรีซึ่งเป็นคู่ที่ต่อสู้กันได้อย่างคู่ขี้สูสีกันเลยทีเดียวผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาโดยตลอด มาดูสถิติในการแข่งขันของทั้งคู่กันครับใน7ยกแรกนี้ทั้งคู่ขับเคี่ยวกันมาแบบไม่ยอมให้ใครทิ้งห่างกันออกไป
เชียงรายนำไปก่อนครับ1-0 คะแนนตีเสมอมาเป็น1-1 คะแนนตอนนี้เพชรบุรีขึ้นนำนะฮะ2-1 คะแนน
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียงรายตอนนี้ตีเสมอมาเกมสนุกแล้วฮะ3-3 คะแนน
หลังจากนั้นเชียงรายก็สบโอกาสทำคะแนนนำไปได้แต่ทีมเพชรบุรีก็ยังคงตามมาติดๆชนิดที่เรียกว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว
เชียงรายเครื่องติดแล้วครับผ่านครึ่งทางมาแล้วครับ5-3 คะแนน จี้ติดๆเลย4-5 คะแนน เชียงรายหนีออกไปอีกฮะ2แต้มเป็น6-4 คะแนน ตามมาติดๆเลยครับ5-6 คะแนน
และแล้วเพชรบุรีก็ถูกเชียงรายทำคะแนนทิ้งห่างออกไปแม้จะทำแต้มไล่มาอีกแต่ก็ยังถูกเชียงรายเอาคืนไปอยู่ดีจนเชียงรายได้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่ผู้ชนะและมีสกอร์นำอยู่ที่9-6
เชียงรายหนีขึ้นไปอีกครับ7-5 คะแนน ไป เชียงรายนำไปเป็น8-5 คะแนน ไป ตามมาติดๆ6-8 คะแนน ฟาวนะ ฟาวนะฟาวนะ
ออกกันไกลครับ
นะฟาวนะฟาวนะฮะ
ฟาวครับถือว่าได้แต้มครับ
เอาแล้ว
เกมการแข่งขันตอนนี้ดูเหมือนเชียงรายจะเป็นต่อเพชรบุรีอยู่มากครับแต่ก็อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ไปลุ้นกันเลย
เดี๋ยวไปเพชรเราก็ไป
สู้
อันนี้เก่าขั้นรองแล้ว
เกมนี้ถือว่าเป็นเกมสำคัญนะครับผมอาจจะให้พี่
ใช่แล้ว
อาจจะแพ้
ตัดเขาไม่ให้เขาออกกรรไกรหรืออะไรแบบนี้
แล้วเราก็ใช้ตัวช่วยสุดท้ายนั่นเลย
พี่เอ๋ก็ยังไม่เคยเล่นเลยก็ยังไม่ได้แต้มเลยนะ
ดีที่สุดท่านลองดีที่สุด
ครับเราก็อาจจะใช้ตัวช่วยตรงนี้เลยแล้วกัน เราตัดอะไรเขาดีครับ
ตัดอาวุธ
จะตัดเหรอ
ตัดอาวุธดีกว่าตัดเขาออก
เขาชอบออกกรรไกร
หมดเวลาครับ
ตัดกรรไกรเขาไม่ดีครับ
คือเขาจะปืนไหมผม
เราตัดกรรไกรเขา
ไม่ต้องตรงแล้วกัน เอาไป ตบมือให้ตัวเองนะ แต้มเดียว ไม่ใช่เพราะเรานะคนที่ดูทีวีทางบ้าน คนเชียงรายนะเขารออยู่แต้มเดียวจะเอายังไงเราต้องหามันให้ได้นะครับ แต้มเดียว ใครจะขึ้นมาก็ มีความสุขแล้วเราชนะแล้วไม่ต้องรอนาน ใช่ไหมครับสู้อย่างเดียวเราก็ชนะแน่ๆนะ คนสุดท้ายตอนนี้คือที่เราต้องการใครออกมาก็แล้วแต่ ชนะแน่ต้องชนะให้ได้ เชียงรายสู้เชียงรายสู้เชียงรายสู้สู้สู้
ก่อนจะถึงยกสำคัญผู้ดำเนินรายการได้เปิดโอกาสให้ทั้งสองทีมได้มีการปรับแผนซึ่งแผนของทีมเพชรบุรีจัดคุณพลยุทธซึ่งเป็นดาวเด่นในทีมมารับหน้าที่สำคัญในการต่อลมหายใจนั่นเองแล้วถกกันเรื่องการตัดอาวุธซึ่งได้ข้อสรุปจากคุณพลยุทธว่าไม่ต้องช่วยแฟร์กันไปเลยลูกเพ่ว้าว ทีมเชียงรายดูเหมือนเทรนเนอร์โจอี้ไม่ได้เน้นเรื่องการวางแผนครับแต่จะหนักไปทางการให้กำลังใจซะมากกว่าว่าอย่างไรก็ชนะแน่ๆซึ่งก็คือการสร้างความมั่นใจให้กับลูกทีมนั่นเองโอ้โห
ตอนนี้นะฮะเชียงรายขึ้นแท่นไป9คะแนนเพชรบุรีอยู่ที่6คะแนนครับ
ครับ
เชียงรายต้องการอีกแค่คะแนนเดียวเท่านั้นในขณะที่เพชรบุรี ตามอยู่ประมาณ3คะแนน ปาฏิหาริย์เท่านั้นปาฏิหาริย์เท่านั้น เพชรบุรีใช้ได้อีกหนึ่งตัวช่วยในขณะที่เชียงรายใช้ตัวช่วยไม่ได้แล้วนะฮะแบงค์คุณมองเกมนี้ยังไงยังมีความหวังอยู่ไหม
ยังมีความหวังอยู่ครับ
ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นครับเชียงรายแล้วครับ
ที่ไหนวันนี้อ่ะเมื่อไหร่กี่โมง
นี่
รอดูครับรอดูเอาเหรอโอ้โห
อย่าเพิ่งสรุปนะเกมนี้นะมันสามารถพลิกได้เสมอ
พลิกได้เลยอ่ะ
พลิกได้เสมอ
คุณคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ฮะ
มันเป็นไปไม่ได้
อย่าเพิ่งวางใจถ้าไม่เห็น10แต้มครับ
มันกำลังมาไง
เพราะฉะนั้นลองดูเลยฮะว่าเชียงรายมันจะขนาดนี้ขอตัวผู้เล่นเลยครับ
มาครับส่งมา
ทุกทีมต้องมีกัปตันทีม
นี่คุณกำลังจะเลือกคนปิดเกมเลยใช่ไหม
อ้าวคุณคิดอย่างนั้นเหรอถูกแล้วครับวันนี้แหละครับ
พี่พลกฤษ เพชรฆาตมือหนึ่งจากฝั่งเชียงรายใต้ลุ่มแม่น้ำปิง
จากนี้ต่อไปนะฮะ คือการต่อลมหายใจของเพชรบุรีฮะมาดูออกซิเจนถังแรกของคุณ
ต้องเจอใครใครก็ได้เราอย่าพร้อมเลย
พลกิจต้องเจอพลยุทธนะ
นี่แหละจบ ไม่มีเสมอ เพชรบุรีสู้สู้
โทรเรียกตมด้วย
เต้นกับพี่ชนะแล้วนะเฮ้ยให้เขาชนะให้เขาชนะพี่ชนะเพชรบุรีสู้สู้
พอพูดถึงเรื่องตรวจคนเข้าเมืองครับเทรนเนอร์โจอี้นี่รีบเปลี่ยนฝั่งเชียร์ทันทีเลยแม่ลักลอบเข้าเมืองมาหรือเปล่าเนี่ยว่าแต่ลักลอบมาตอนไหนอะจ๊ะ
ทีมนู้น
เอาเหรอ
เห็นว่าปีวีซ่าหมดตั้งแต่ปี 47
เอาประมาณ12 ปีแล้วมั้งตั้งแต่เกิดที่นี่
เอาละตอนนี้นะฮะเชียงรายมั่นใจส่งพลกฤษมาเป็นคนปิดแมตช์นะครับที่เพชรบุรีนะฮะส่งมือที่เก่งที่สุดขึ้นมาต่อลมหายใจ
ยื้อกันไว้
ยุทธพลยุทธนะฮะสองคนมาเจอกันกรรมการ
ประจำที่ฮะ เชียงรายจบไหม
เพชรบุรีเหลือหนึ่งตัวช่วยนะฮะ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ด้วยนะโอ้โหตัวช่วยตัดอาวุธนี่สำคัญไม่ใช้ด้วยนะฮะ
เราคิดว่ายังมีอีกหลายเกมที่จะมีโอกาสได้ใช้
เอาแล้ว
วันไหนวันนี้อ่ะ
ตมมาแล้ววันนี้
ให้เข้ามาแต่เราชนะวันนี้แหละ แล้วลาด้วยนะลาก่อนทุกคนเดี๋ยวอาจจะกลับบ้านไม่เจอกัน
มาเลยครับพร้อมมากกรรมการเตรียม เชียงรายจะจบเกมหรือว่าเพชรบุรีจะต่อลมหายใจไปอีกหนึ่งแต้ม
โอ้โหคุณผู้ชมครับแม่น่าสนใจจริงๆครับคู่นี้พบกันมาแล้ว3ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่4ที่ผ่านมาคุณพลยุทธเป็นฝ่ายชนะไป2ครั้งครับครั้งนี้ถ้าคุณพลยุทธสามารถเอาชนะไปได้อีกจะเป็นการปราบคุณพลกิจให้อยู่หมัดเลยโอ้ว้าวแต่ถ้าคุณพลกฤษครับเป็นฝ่ายกำชัยในครั้งนี้แล้วก็ทั้งคู่ก็ถือว่าเสมอกันแต่เชียงรายจะได้อานิสงส์เป็นทีมที่ผ่านเข้ารอบไปในทันทีผลของคู่นี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมกันในช่วงหน้าล่ะครับ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิ้งฉุบแห่งชาติในยกสำคัญนี้เทรนเนอร์โจอี้จากเชียงรายส่งคุณพลกิจขึ้นมาเป็นตัวปิดเกมฝ่ายเทรนเนอร์แบงค์จากเพชรบุรีจึงส่งคุณพลยุทธผู้เคยชนะคุณพลกิจมาแล้วถึง2ครั้งขึ้นมาเพื่อแก้เกมซึ่งถ้าคุณพลกิจสามารถเอาชนะได้สถิติของทั้งคู่ก็จะเสมอกันแต่โบนัสที่คุณพลกฤษจะได้นั่นก็คือการพาทีมเชียงรายเข้ารอบไปในทันที
เชียงรายมั่นใจส่งพลกฤษมาเป็นคนปิดแมตช์ ในขณะที่เพชรบุรีนะฮะส่งมือที่เก่งที่สุดขึ้นมาต่อลมหายใจ เอามาเลยครับพร้อมมากรรมการ
ผู้แข่งขัน เตรียม
เชียงรายจะจบเกมหรือว่าเพชรบุรีจะต่อลมหายใจไปอีกหนึ่งแต้ม
รอสัญญาณ ไป
โอ้โห
เสมอ
เสมอเสมอเสมอเอาแล้วยังอยู่ยังอยู่
บีบหัวใจ
โอ้โหเอาแล้วฮะ
แม่เสมอกันครับโอ้โหในแต้มที่สำคัญแบบนี้การเสมอนี่จะสร้างความกดดันให้กับผู้เล่นอย่างแน่นอน
ต่อเลยฮะต่อเลยฮะ ยังอยู่
ไปกันต่อครับ
ยังอยู่เสมออาวุธค้อนนะฮะยังอยู่
เตรียม รอสัญญาณ
เอาแล้ว เพชรบุรีต้องการ3แต้มเพื่อตีเสมอ เชียงรายต้องการแต้มเดียวเพื่อชนะไปเลย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเอาแล้วใจตรงกันเปลี่ยนมาเสมออาวุธกระดาษ
ครับ
เอาแล้วยังอยู่นะฮะยังอยู่
ว่าตัดสินใจเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะฮะแต่มาชนกันที่กระดาษ
ถ้าใครสักคนยังอยู่อาวุธค้อนเหมือนเดิมจบแน่
อุ้ยเสมอกันอีกแล้วครับโอ้โหใจตรงกันอีกครั้งเล่นเอาลุ้นไปหมดเลยฮะยันกันอยู่แบบนี้ยิ่งกดดันกับตัวผู้เล่นมากขึ้นแล้วครับเฮ้อลุ้นครับลุ้นโอ้ยเหนื่อย
กรรมการมากรรมการ
ที่ฮะไปกันต่อ
เตรียม
ทีนี้เกิดการเดาใจแล้วฮะว่าจะไปที่อาวุธกันไกลหรือเปล่า
ยังไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
ตอนนี้นะตอนนี้สองใบแดงนะสองใบเหลืองนะสองใบเหลืองนะโอเค
มันเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหจู่ๆเทรนเนอร์โจอี้ถึงโดนใบเหลืองไปซะได้อ๋อที่แท้นี่แกไปจับแขนกรรมการอีกแล้วครับก็บอกแล้วไงว่าห้ามโดนตัวกรรมการไงเล่าเลยโดนไปอีกหนึ่งใบเหลืองเอ้าสองใบเหลืองก็เท่ากับหนึ่งใบแดงสิครับ
เชิญคุณโจอี้ยืนตรงประตูครับห้ามเข้ามาครับยืนตรงนั้นครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรคุณตัดสินนะ เราตัดสินแล้วเราตัดสิน
งานพาออกไปตรงประตู
คุณต้องยืนท้ายประตูเท่านั้นนะ
มันไม่เกี่ยวมันที่ทำอะไรอยู่
โอ้คุณเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์รายการเลยที่โดน
ยืนได้ประตูนะปากประตูปากประตูนะปากประตูนะ
ผมมีน้ำใจให้เขามาที่ยุงกัดเขาไม่ยุง
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามแตะต้องต่อให้งูเห่ากัดคุณห้ามแตะตัวฮะ ยืนประตูยืนประตูฮะยืนประตูฮะ
อะไรยืนก่อนยืนก่อนกำลังชนะนี่
ยืนประตูยืนประตู
ผมไม่ได้คะแนนหรอก
แบบนี้เขาเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆแล้วต้องออกมายืนนอกเวทีแบบนี้จะมีผลกับลูกทีมไหมล่ะเนี่ยถ้าเกิดทีมเพชรบุรีเอาชนะไปได้ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับเทรนเนอร์โจอีพักกันสักครู่แล้วกลับมาลุ้นกันต่อในช่วงหน้า สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิ้งฉุบแห่งชาติในช่วงสุดท้ายช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสำคัญมากเลยครับหลังจากที่คุณพลกฤษและคุณพลยุทธยันเสมอกันมาถึง2ยกเทรนเนอร์โจอี้นี่ก็ดันมาโดนใบแดงจนต้องออกไปอยู่ข้างเวทีซะแล้วฮะและไม่สามารถอยู่คุมเกมการแข่งขันได้ซึ่งจะมีผลต่อการแข่งขันหรือไม่นั้นต้องติดตามชมกันเลยครับ
เอาละ
มันเป็นไปได้ยังไง
ไม่ได้
ส่งเสียงนะฮะไม่งั้นจะออกไปนอกสตูเลยนะฮะ
พร้อมนะครับกัน เตรียม รอสัญญาณ ไป
ครับโอเคฮะจับมือกันนะ
เอาละเอาละเอาละโอเค
หลังจากเสมอกันมา2ยกในที่สุดคุณพลกฤษก็แก้มือได้สำเร็จเอาชนะคุณพลยุทธไปได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือชัยชนะนี้ส่งผลให้เชียงรายเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหต้องถามความรู้สึกเลยฮะคุณพลยุทธฮะวันนี้มาร่วมสนุกเกมเป่ายิงฉุบรู้สึกไงฮะ
ก็สนุกดีครับแต่ก็ยินดีที่เชียงรายชนะไปเพราะว่าเขาตั้งใจมาไกลกว่านะครับตั้งใจเตรียมตัวกันมาดีแล้วก็ ความมุ่งมั่นที่เขาจะเอาเงินล้าน ไปช่วยชุมชนก็ขอ เป็นกองเชียร์ให้เชียงรายได้เงินล้านนะครับ
ครับผมชายเอกฮะวันนี้เป็นไงฮะเกมเป่ายิงฉุบ
ก็สนุกครับรู้สึกว่าสนุกมากนะฮะแล้วก็ ก็ดีใจกับเชียงรายด้วย แล้วผมก็อาจจะซ้อมเยอะเกินไปอดนอนมากไปหน่อย
คุณมนูฮะคุณมนูฮะนี่ดาวเด่นของทีมเพชรบุรีเลย
ก็ดีใจครับแหมเราเสียดายนิดนึงเราซ้อมน้อยไปหน่อยนะฮะก็ขอแสดงความดีกับจังหวัดเชียงรายด้วยครับ
ฮะ พีระคุณพีระนี่อุตส่าห์แจ้งเกิดเจอพิษตัวช่วยเข้าไปฮะ
ครับก็แสดงความยินดีกับเชียงรายด้วยนะครับ แล้วก็ พอดีว่าตามเป้าที่เราตั้งกันมานะฮะ
ฮะ ตามเป้าที่เราตั้งกันมาเลยฮะคุณแบงค์เป็นไงในฐานะเทรนเนอร์ผู้บัญชาการรบวันนี้ทำไม่สำเร็จฮะ
พี่ๆลูกทีมน่ารักมากรายการก็ มันลุ้นกว่าดูอยู่บ้าน
ฮะ
ลุ้นมาก
เกมง่ายๆไม่น่าเชื่อว่ามันจะสนุกขนาดนี้
ครับผม
มันกลายเป็นเรื่องระดับชาติแล้วครับเป่ายิ้งฉุบครับและนี่ก็คือคุณแบงค์และทีมเพชรบุรี
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
เชิญครับมาครับ
แม่น่าเสียดายแทนทีมเพชรบุรีครับเริ่มต้นได้อย่างคู่ขี้สูสีสร้างความสนุกสนานให้กับรายการมากเลย แต่ในช่วงท้ายจังหวะไม่เป็นใจทำให้คะแนนนี้เริ่มถูกทิ้งห่างและแพ้ไปในที่สุดอย่างไรครับก็หวังว่าในซีซั่นต่อไปเพชรบุรีจะได้กลับมาแข่งขันในเวทีนี้อีกครั้งครับ
ใน16ทีมที่ไม่ธรรมดาครับอยู่กับเราตอนนี้แล้วเชียงราย
เชิญครับ
มาเลยฮะ มาแม่ทัพเลยฮะวันนี้พาทีมมารองนายกเทศมนตรีนครเชียงรายคุณบังออนมาลีเดน
เป็นเชิญครับกลางเลยครับ
นะฮะคุณบังออนเชิญตรงกลางเลยฮะ วันนี้ทีมเชียงรายนี่ชนะไปด้วยแต้ม10-6เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะแม้ว่าเทรนเนอร์ผู้บัญชาการรบจะโดนใบแดงคนแรกของเกมเลยนะฮะของรายการเลยไปยืนปากประตูนะฮะคุณบังออนฮะวันนี้พูดถึงทีมเชียงรายหน่อยฮะเป็นไง
ก็ยอมรับว่าเขามีความตั้งใจและมุ่งมั่น
ครับ
นั่งรถมาดิฉันนั่งเครื่องมาแต่ว่า ทีมงานรู้สึกว่าเขา เป่ายิงฉุบในรถมาตลอด <laughs> ก็คิดว่าเขาคงทำการบ้านมาดีหน่อยนะคะ
ความมั่นใจในรอบ16ทีม
ก็คงคิดว่า ชนะครั้งนี้ จะชนะหรือแพ้ก็แล้วแต่เราภูมิใจที่เรามาในรายการนี้
ครับผมคุณจันทร์เป็นไงฮะวันนี้มาร่วมสนุกกับเป่ายิงฉุบ
ก็ได้ เอาความ การละเล่นสมัยเด็กๆมาทำเป็นระดับชาติ
ครับ
ภาคภูมิใจนะครับสมัยเด็กๆเราเล่นเป่ายิงฉุบใครแพ้ถูกเขกหัวเขกหัวเข่าบ้างถูกตบบ้าง
เดี๋ยวนะโตมายังไงเนี่ยเป่ายิงฉุบแพ้ถูกตบอย่างนี้แหละฮะโอเค วันนี้กลายเป็นเรื่องระดับชาติละ พลกฤษฮะคุณก็ถือว่าเป็นดาวเด่นของทีมเชียงราย รู้สึกไงฮะวันนี้มาร่วมสนุกกับเรา
ก็ รู้สึกดี ที่ได้เข้ามาร่วม แข่งขันกับรายการเป่ายิงฉุบนะครับ
พี่ครับอย่าว่างุนงี้ยิ้มสักนิดเถอะครับ พี่ครับอย่าให้เตือนว่าพี่ครับว่าชนะครับพี่ครับครับผมอาจารย์ฮะ
ครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น
บึ้งทันทีเลยครับ
ก็เล่นเล่นไปก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่า รูปแบบเกมก็ ทำให้ตื่นเต้นนะครับแล้วก็โดยเทคนิคผมว่า ใครที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ผมว่าไม่ยากนะครับต้องบริหารมือ
ครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้นะฮะฉายาในวงการเป่ายิงฉุบนะฮะวีรวัฒน์กันไกลค้างนะฮะ โอ้ถ้ากันไกลค้างเขาตอนนี้เป็นที่ลือลั่นแล้วเป็นไงรู้สึกไงมาร่วมสนุกกับเรา
ก็ขอบคุณมากครับสนุกมากครับ
ครับ โอ้คุณพรแล้วครับ
ตื่นเต้นและ ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมรายการนะคะ
ครับจนแข่งเสร็จจนชนะแล้วนี่ดูเหมือนยังตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะ ตื่นเต้นได้แล้วนะฮะนี่นั่งรถกลับบ้านยังนั่งตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะ เครดิตต้องยกให้กับคุณโจอี้กาน่าเลยผู้บัญชาการรบคุณได้ใบแดงแรกของรายการเลยนะนั่นหมายว่าคุณกลับมาในรอบ16ทีมระวังอย่างงี่เง่ากรรมการนะผมบอกเลย
เหรอ เขาเป็นใครอ่ะ
นี่
มาดิมาดิมาสู้กับผมบ้าง
โห
เอางี้ฮะฝากท้าทายไปถึงทีมนะที่ต้องเจอกันในรอบหน้า
อีก15ทีมในรอบ16ทีม
ทีมไหนก็ได้แล้วแต่มาจากไหนไม่ทราบกรุงเทพท่านไหนก็ได้เราพร้อมอยู่เพราะว่าเรามาจากเชียงราย ใครที่ไปเชียงรายก็แวะมาเราก็จะมีขนมจีนให้กินแล้วกัน
โอเคและนี่แหละฮะคุณโจอี้กันหน้าและทีมเชียงราย
แสดงความยินดีด้วยครับ
ทีมเชียงรายถือว่าเป็นหนึ่งใน 16 ทีมที่ได้เข้ารอบต่อไปที่มีฝีมือโดดเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทรนเนอร์โจอี้กาน่าที่เคยพาลูกทีมรับรางวัลจากรายการไปแล้วในเป่ายิงฉุบแจกล้านที่ผ่านมาจึงเป็นทีมที่น่าจับตามองจริงๆและดาวเด่นของทีมเชียงรายก็คือคุณพลกฤษที่แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วยังเป็นคนปิดเกมให้กับทีมเชียงรายอีกด้วย วันนี้เวลาของเป่ายิงฉุบแห่งชาติหมดแล้วครับคุณผู้ชมตอนหน้าพบกับคู่ที่ 15 ที่จะเข้าแข่งขันความสนุกสนานมีแน่นอนแต่จะลุ้นว่าใครจะเข้ารอบต้องติดตามชมกันนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับฝ่ายแดงอำนาจเจริญ
รวยรวยรวย
นครนายกฝ่ายน้ำเงิน
เชิญครับ
แต่ก็ติดตามผลงานเขาอยู่นะคะ
เขาเป็นพี่ไม่ได้เป็นเพื่อน
ที่เขาร้องเพลง เขาร้องเพลงเชฟบะอะค่ะ
ไม่ใช่นั้นอาภาพร
วันนี้เหรอพวกเราเห็นทีมเล็กๆเล็กพริกขี้หนูนะที่ฉันจะบอกให้นะ
เห็นพวกเราตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ชอบกินพริกเหมือนกันนะยะ
อะไร
ได้เลย